สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Kawasaki W สองห้าศูนย์ นะครับ อาจจะเป็นรถหลุดแนวจากร้านไปบ้าง แต่ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยไม่ซื้อไม่ได้จริงๆนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับ ที่ไฮไลท์คืออะไร คือร้านผมจะขายรถมือสองนะครับ แต่อันนี้มันคือ รถมือสองที่ใหม่ที่สุด ก็ว่าได้นะ รถรถมือสองที่ใหม่จริงๆ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์แล้วกันนะครับ อันนี้ให้ดูรายละเอียดข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นสีแบบ CRYSTAL WHITE PEARL นะครับ สี CRYSTAL WHITE PEARL เนี่ยมันจะ ผมเปิดไฟกัน นี่ เห็นไหมครับว่าตัวสีเองเนี่ยจะเป็น metallic ของสี อยู่ด้านใน ซึ่งเวลาโดนแดดเนี่ยสวยมากๆนะครับ กับสีนี้สวยมากๆจริงๆนะครับ เป็นสีขาว white pearl นะครับคริสตัลด้วยนะ เป็นระยิบระยับเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ คันนี้ก็เป็น อ่าตระกูลคาวาซากินะครับ ตระกูล W ก็จะเหมือนกับพวก เดี๋ยวขออนุญาตปิดสปอตไลท์ปิดไฟก่อน พวก W แปดร้อย อะไรพวกนี้นะ มันก็แต่ว่าอันนี้เป็นไซส์เล็กหน่อยนะครับ เครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ก็เป็นรถยนต์สไตล์เรโทรนะครับ อันนี้ ข้อดีของคันนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยก็คือ คันนี้ประกอบญี่ปุ่นนำเข้าทั้งคันจากญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของงานประกอบเรื่องของอะไรพวกนี้เนียนมากนะครับโคมงโครเมียมนี่เงาวับนี่ครับคาวาซากิ Made in Akashi Japan นะครับ ขนาดสีตัวสีดำเองเนี่ยเขายังมี metallic ของสีเลย สีดำคือไม่ใช่ดำไม่ใช่ดำมืดนะ มันจะดำแบบมี metallic เดี๋ยวหาไฟฉายก่อน ไหนๆจะไอ้นี่แล้วจะเปิดไฟฉายให้ดู นี่ นี่ ครับ สีดำเองเนี่ยก็ยังมี metallic ของสี คือมีคริสตัลอยู่ด้านในนะครับ ถือว่าสวยมากนะ สวยมาก ขนาดตัวบังตัวตัวตัวกันถังนะ ตัวกันถังเนี่ยมันเป็นอ่าสติกเกอร์แบบนูนนะ ก็ยังมีแอบมีตัวคริสตัลระยิระยิบระยับอยู่ด้านในนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ เบาะนั่งก็เป็นหนังนะครับทำลายบ้างๆแบบสไตล์ เรโทรอยู่แล้วนะ รถรถมันก็สไตล์นี้ นะครับ ล้อเป็นล้อซี่ลวดหน้าหลังนะครับ ผมอยากจะ นี่กล้อง iPhone นะ ให้ดูแล้วกันว่า สภาพมันเนียนจริงๆอ่ะ ใหม่มาก เรียกว่ารถใหม่ก็ยังได้นะ ขนยางเนี่ยยังอยู่หมดเลย ขนหน้ายาง นะครับ รถไม่มีตำหนิ สวยจริงๆอันนี้ นี่ขนาดถ่ายในที่ร่มนะ ถ้าไม่ถ่ายที่แดดนี่กิ๊บกว่านี้อีก ดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ นี่ ปัดด้าน ปัดด้านแล้วก็มีแลกเกอร์เคลือบเงา สวยมาก นะครับ คันนี้มี oil แล้วนะครับ ตัวนี้มี oil ด้วย คอท่อนี่ยังแทบจะไม่ได้สตาร์ทเลยแล้วกัน ใหม่จริงๆ คันนี้ใหม่จริงๆ นี่ผมชอบรายละเอียดของเขานะ พวกสีดำที่อยู่ที่ตัวกระบอกโช้คเนี่ย หรือแม้กระทั่งตัวกระโหลกไฟหน้าที่เป็นสีดำเองเนี่ย ก็ยังเป็นคริสตัลนะ จะเป็นบางคนแบบมองมองมองเหมือนในกล้องผมเนี่ยเหมือนกับเป็นฝุ่นนะ มันไม่ใช่ฝุ่นนะครับ มันเป็นคริสตัล ซึ่งเวลาโดนแดดเนี่ยมันจะส่องมันจะส่องประกายออกมานะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของรถที่ประกอบญี่ปุ่นแล้วกันนะ ผมว่าถ้าเป็นอะไรที่ made in Japan นะ งานเขาดีจริงๆนะครับ น็อตเนี่ยเขาให้มาแบบดูครับ เป็นน็อตแบบอย่างดีอ่ะ สวย จานเบรกไม่มีรอยเลยแล้วกันแทบจะไม่มีรอย ไม่มีรอยสีอ่ะนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันดีกว่าหลายท่านอาจจะสงสัยแล้วว่ามันใหม่ขนาดไหน ติ๊ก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 นี่ให้ดูกุญแจก่อน กุญแจสองดอก กุญแจแท้ รถมือเดียวในเล่มนะครับ เจ้าของเดียวมือเดียว จอดห้องแอร์ตลอด เลขไมล์อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเท่านั้นเองนะครับ สองร้อยสี่สิบ กิโลนี่ใหม่มากนะ สตาร์ทเลยดีกว่านี่แน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นระบบรุ่นใหม่ๆที่เป็นหัวฉีดหมดแล้ว อ่า เป็นหัวฉีดแล้วนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบ เครื่องสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าเสียงก็โอเคนะ เสียงออกมาแบบทุ้มนุ่มดี เหมือนพวกตระกูล W ทั่วไปนะครับ แข็งแรงนะครับ โมเดิร์น ทรงเนี่ยมันดูเรโทรดูโบราณก็จริงนะ แต่ว่ามันเป็นออกเป็นโมเดิร์นร่วมสมัยแล้ว แล้วได้สีขาวที่เป็นตัว crystal white อีกนะครับ นี่ประกอบญี่ปุ่นทั้งคันด้วยนะ นำเข้าประกอบญี่ปุ่นทั้งคันเลย คันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะ ทะเบียนเลขตรงรุ่นเลยนะครับ สองห้าศูนย์ นะครับ ราคารถใหม่เนี่ย ที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ย ราคารถใหม่ของรุ่นนี้เนี่ย อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะ ใหม่มาก ราคารถใหม่ สองแสนสามหมื่น ตาเบิ้ลขายเท่าไหร่ดี กับรถสภาพ สี่ร้อยโล พักเท้าคนขับคนซ้อนนี่ยังไม่สึกเลยอะใหม่มากจริง ใหม่ใหม่คันนี้ผมจัดไปแล้วกัน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจากราคา สองแสนสามหมื่น คุณประหยัดไปได้ครับ เก้าหมื่น นะ นี่ เก้าหมื่น นะ แปดเก้าหมื่น ครับ รถใหม่เหมือนกัน ใครหารถรุ่นนี้อยู่กำลังจะซื้อเนี่ย คุณมาเอาคันนี้เหอะนะ ประหยัดไปเกือบแสนบาทนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็มาดูรถได้ที่ร้านนะครับ เบอร์ผม ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ นี่ ผมว่ารถมันไม่ต้องแต่งแล้วอะคือท่อเดิมมันก็มาแบบทรง เรโทรอยู่แล้ว ทุกอย่างมันลงตัว สีขาว ตัดดำแล้วก็มีเรื่องของโครเมียมเข้ามาเนี่ย มันทำให้รถดู ดูหรูหราขึ้นเยอะนะ พวกโครเมียม แล้วก็เบาะหนังเองนี่นุ่มมากนะ นี่ กดให้ดูเลยนะ เบาะหนังนี่นุ่มมากอะ นั่งสบายนะครับ โอเค รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ ช่วงนี้ก็ อาจจะแน่นๆหน่อย <laughs> แน่นๆหน่อยลูกค้ายังไม่มารับรถหลายคัน โอเคนะครับผม สวัสดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม